สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม BossPC นะครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวคอมพิวเตอร์ในราคาเฉพาะเครื่องอยู่เพียง 4,900 บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องนี้เป็นแบรนด์ของ Acer นะครับโดยเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับไซส์มินิก็ว่าได้นะครับผมข้างหน้านะครับจะมีพอร์ต USB นะครับทั้งหมด 4 ช่องนะครับมี USB 3 2 ช่อง USB 2 2 ช่องนะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็จะมี USB 3 2 ช่องแล้วก็ USB 2 2 ช่องเหมือนกันแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีช่องใส่ DVD ให้ด้วยนะครับสามารถกดเปิด ใส่แผ่นใส่อะไรได้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคอมแบรนด์นะอย่างว่านะครับไว้ทำงานออฟฟิศไว้ทำงานแบบว่าทั่วๆไป Photoshop เบาๆเล่นเกมเบาๆอะไรพวกนี้ใครที่คาดหวังจะเอาไปเล่นเกมหนักๆมองผ่านไปได้เลยแต่ถ้าใครที่คาดหวังเอาไปเล่นแบบว่า เกมเบาๆ soft ๆสบายๆทำงานทั่วๆไปเครื่องนี้รับประกันว่าเอาอยู่แน่นอนสินค้าตัวนี้เป็นมือ2รับประกันร้านให้2เดือนเต็มนะครับสเปคเดี๋ยวผมลงที่หัวโพสต์ไว้ให้แล้วกันว่าเป็นสเปคอะไรยังไงนะครับ อ่ะโอเคเบื้องต้นเดี๋ยวผมลองเล่นเกมให้ดู นะครับอันนี้ก็เป็นเกม FIFA Online 4 นะครับ อันนี้ใช้จอ22นิ้วนะครับสเปคคร่าวๆนะครับเครื่องนี้เป็น CPU Core i5 นะครับ Gen 3 นะครับ RAM 4 GB นะครับ RAM 4 GB แล้วก็ การ์ดจอไม่มีนะครับใช้ on board เอา SSD 120 GB Hard Disk 500 GB นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นมือ2นะครับ รับประกันร้าน2เดือนแล้วก็ตัว SSD 120 GB ที่ใส่ให้เป็นมือ1นะครับรับประกันศูนย์1ปี นะครับ SSD ก็ช่วยในเรื่องของการเปิดเครื่องเร็วขึ้น นะครับเพราะว่า Hard Disk มันไม่ทันใจอยู่แล้วยุคนี้วัยรุ่นใจร้อนนะฮะ FIFA 4 ก็ไม่ได้คาดหวังว่าสเปคนี้มันจะเล่น FIFA 4 ได้นะเว้ยเอาจริงๆนะครับ ไม่ได้คาดหวังเลยครับแต่ว่ามันก็เล่นถูถ่ายได้ครับจอที่ใช้ test เป็นจอ22นิ้วนะครับของ Acer นะฮะ 4,900 นี่ราคาเฉพาะเครื่องนะครับไม่ได้รวมจอถ้าซื้อพร้อมจอก็แถมเมาส์คีย์บอร์ดให้นะครับ น่าจะโดนฮะน่าจะโดนนะจังหวะนี้โอ้โหนี่ครับเมาส์คีย์บอร์ดในกรณีถ้าซื้อพร้อมจอราคาใดก็ได้ขนาดใดก็ได้นะครับแถมเมาส์คีย์บอร์ดให้เลย ถ้าสเปคนี้เอาไปพิมพ์งานทำงานทั่วไปบอกเลยครับสบายๆนะฮะ คือสเปคนี้มันอย่าคาดหวังในเรื่องการเล่นเกมมากนะฮะ มันจะผิดหวังเอานะครับ ตรงไปตรงมานะครับ แต่ว่ามันก็พอถูถ่ายได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ฮอนทดสอบแล้วนะครับฮอนทดสอบแล้วเล่นได้แจ่มแมวเลย อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวเลี้ยงเข้าโกเลยครับท่าน จังหวะนี้ฮะ นี่ฮะ ถ้าเป็นจังหวะ slow-mo อย่างนี้ก็จะมีแบบ สะดุดเล็กน้อยแต่เวลา วิ่งเวลาอะไรก็ถามว่าลื่นไหมในนี่ปรับภาพต่ำนะครับถามว่าลื่นไหมก็ไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะครับก็มันก็จะมีแบบ ไม่ถึงกับว่ากระตุกนะไม่กระตุกนะครับแต่ก็ไม่ลื่นนะครับ คือใช้คำว่า ค่อนข้างที่จะ smooth เลยนะแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นลื่น นะคุยกันตรงไปตรงมานะครับแต่ก็เล่นได้ยิงประตูทำประตูได้นะครับ โดนสวนครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยมันก็จะมีจังหวะเนี่ยที่ว่ามันเห็นผลเห็นอะไรเลยเพราะว่าเครื่องไม่มีการ์ดจอนะฮะแต่ก็เวลาวิ่งเวลายิงเนี่ยโอเคนะเดี๋ยวผมลองเลี้ยงลูกให้ดูนี่ครับ เนี่ย ประมาณเนี้ย นะครับผมนี่ เลี้ยงลูกก็เล่นได้ครับไม่มีปัญหา อย่าลืมครับราคาแค่ 4,900 ครับ อย่าคาดหวังอะไรกันเยอะมากนะฮะ เอาไว้ใช้ขำๆดูหนังฟังเพลงนี่สบายเลยอยู่ทง YouTube นะครับ ไม่ผ่านเลี้ยงไม่ผ่าน จ่ายไม่ผ่านเมื่อกี้ โอเค FIFA Online 4 ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งในราคาที่มันเป็น 4,900 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูเกมอื่นกันต่อ โอเคครับเรามาต่อกันที่เกมฮอนกันเลยครับผม อันนี้คือปรับภาพต่ำสุดนะครับ Full HD นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ปาหอกไปแล้วครับไม่รู้โดนหรือเปล่าฮะ รอดูครับ เอาไหนหอกวะเอาหอกหายนะครับไปครับเพื่อนบวกครับ เพื่อนบวกนะฮะจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เข้าไป skill ครับ โอ้โหฮะโอ้โหครับ จัดไปครับน้องๆจัดไปครับน้องๆอย่าให้เสียครับได้ปะฮะได้ปะครับ โอ้โหไม่มีใครเข้าครับดูดิครับ วอลคิรี่สายแทงครับผม เฮ้ยฮอนโอเคนะจังหวะบวกจังหวะอะไรก็มีไม่มีแบบคำว่าสะดุดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่า 4,900 ซื้อไปเล่นฮอนเนี่ยโคตรคุ้มเลยนะฮะ โอ้ย อันนี้คือมิดวอลนะบวกเอฟเฟกต์เยอะๆเลยนะครับดูเอาครับ ผมปาหอกไปครับมาลุ้นว่าหอกจะโดนหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับไม่โดนฮะ 4,900 ครับนะครับ สเปคอ่านที่โพสต์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวทำให้ดูนะครับ ผมกลัวพูดสเปคผ่านคลิปผิดไง ก็เลยแบบ ให้อ่านเอาดีกว่านะครับ อ่านเอามันชัดเจนกว่า โดน เรียบร้อย เรียบร้อย 3 วิ จัดไป จัดไป ล่วงครับ ล่วงครับ ล่วงไหมฮะ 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 กูเนี่ยล่วงครับ ฮอนก็ถือว่าทำได้ดีนะ ถือว่าเปี้ยเลยครับ ถือว่าเปี้ยเลยครับ ถือว่าใช้ได้ครับน้องๆหนูๆปาหอกไปจังหวะนี้ครับ ปาหอกไปจังหวะนี้ฮะ โดนใครครับ หมดสิทธิ์ครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับในงบ 4,900 บาทนะครับ ก็คือใครเอาไปทำงานดูหนังฟังเพลงเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน เล่นเกมก็ กราฟิกไม่หนักก็คือว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงฝากเครื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เอาอย่าดึงกูกลับทำไมเนี่ย โอเคครับ ฝากไว้สำหรับเครื่องนี้ ราคาเฉพาะเครื่องอยู่เพียง 4,900 บาทเท่านั้น ขอบคุณมากครับ